แต่อีกหนึ่งประเด็นครับที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแสงครับคุณชนทัศน์ไม่ได้อยู่ในแสงแต่เดือดร้อนเหลือเกิน
ครับ อืม ครับ
เดือดร้อนมากก็คือกรณีของฌาปนกิจสงเคราะห์
ใช่
ซึ่งมันมีหลายพื้นที่มาก
ครับครับ
ลพบุรีก็มีนะ
อ่า
ลพบุรีก็มีเพิ่งจะจับไป
อยุธยาก็มีตอนนี้ไปเช็คมาให้แล้ว
อยุธยาก็มีใช่ไหม
มีหลายที่เลย
คือทุกที่แทบจะเอาคนตายมาหาแดก พูดตามตรงวันนี้มีแต่เรื่องคนตายทั้งนั้นนะฮะตลอดทั้งรายการ
เออ ครับ
วันนี้น่าแปลกใจมากที่เราพูดแต่เรื่องมันมีแต่เรื่องคนตายจริงๆตายวัดพระบาทน้ำพุคนตายนอกวัดนะฮะแล้วก็ล่าสุดก็คือการหากินกับดวงวิญญาณหรือว่าการหากินกับคนตาย
มี <laughs> เรื่องคนตาย อืม
ที่ญาติพี่น้องเขาส่งไปแล้วสมาคมฌาปนกิจนะคุณชนทัศน์เขาส่งไปปุ๊บแล้วพอญาติเขาตายพี่น้องเขาตายอ่ะ
โอ้โห อืม อืม
ไม่ได้เงิน
โอ้โห
โดนหลอก
โดนหลอก
อันเนี้ยมันเหมือน แชร์ลูกโซ่ศพเลยนะ
โอ้โห คือเงินฌาปนกิจเนี่ยทุกคนคาดหวังอยู่แล้วว่าจะต้องการได้เมื่อตายไปแล้วและเงินเนี่ยไปดูแลศพดูแลครอบครัวก็ต่อ
ครับ ฮะ
ซึ่งผมเชื่อนะเวรกรรมมันมีจริงอะท่านเอ้ยอย่าไปทำกับคนเขาเลยแต่วันนี้ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเป็นคดีความแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องรวบรวมนะครับเดี๋ยวเราต้องเริ่ม จัดทีมรวบรวม คดีทุกคดีก่อนหลังจากนั้นเนี่ยจะต้องให้เขาไปแจ้งครับทำเป็นขั้นเป็นตอนและรวบทีเดียวเพื่ออะไรรู้ไหมครับ
ครับ
ไปยื่นกับ DSI หรือไม่ก็กองปราบ
ฮะ ครับ
แต่อย่างน้อยคนต้องเป็นหลักร้อยครับ
ฮะ
และมูลค่าตอนนี้ผมรู้ว่าเห็นว่าเป็นพันล้านแล้ว
คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขั้นตอนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะโทรหาคุณดาวหมวกอินนะครับคุณดาวเนี่ยอยู่ในขั้นตอนมา
อืม
หลายปีดีดัก
อืม
อยู่ในการสู้กับผู้เสียหายมาโดยตลอดจะเห็นถึงปัญหาว่าปัญหามันเกิดจากอะไรแล้ววันนี้เราจะไขปัญหากันไปทีละข้อว่าทำไมกรณีของ
ครับ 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 อืม
วาปีปทุมเนี่ย
อืม
มันไปไม่ถึงไหนทั้งที่มีผู้เสียหายรวมมูลค่าแล้วประมาณเกือบ 1,400 ล้าน
โอ้โหเยอะมากตอนนี้คนกี่คนที่เสียหาย
นะฮะ โอ้โหเป็น
อยู่ในกลุ่มประมาณพันกว่าคนแล้วก็
พันคน
เฮ้ย
ตอนนี้แยกเป็นห้องมีทั้งวาปีปทุม ทั้ง
ผมถามนิดนึงนะได้ยื่นกองปราบยัง
ฮะ
ทำทุกอย่างมาหมดแล้วค่ะ
แล้วกองปราบเขาว่าไงฮะ
ก็ต้องถามทางผู้นำของผู้เสียหาย
เนี่ย
โอเค
เดี๋
ค่ะเพราะว่าเรา
โอ้
ยวโทรหาพี่ดาว
โอ้ my god
นะครับ
ผมว่าจัดม็อบเลยมั้งอย่างนี้
พี่ดาวผู้ที่สู้มาโดยตลอด
เออ จัดม็อบเลยจัดม็อบเลยมายืนโบกธงเลย
ฮะ
แบกศพมาเลยดีกว่าญาติพี่น้องกองหน้ากองปราบ
พี่ดาวสวัสดีครับพี่ดาว
ครับ สวัสดีครับ
อ่า
ได้ยินเสียงผมชัดเจนนะฮะ
ได้ยินเสียงชัดเจนครับ
คือวันนี้เราอาจจะต้องเริ่มต้นกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับพี่ดาวเพราะว่า คือขั้นตอนของการช่วยเหลือเนี่ยผมมองว่าตอนนี้มันสลับซับซ้อนกันในหลายๆเรื่องนะฮะเราจะมาไขกันทีละปมก็แล้วกันณวันนี้พี่ดาวสู้กับกรณีของฌาปนกิจเนี่ยมากี่ปีแล้วนะฮะ
อืม
อ๋อ เข้าปีที่3แล้วครับผม
โอ้โห3 ปีแล้ว
ปีที่3คำถามแบบถามแบบเปิดใจเลยว่า ทำไม ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนเขาถึงไม่ได้รับความยุติธรรม ปัญหามันอยู่ตรงไหนฮะ
ปัญหาคือพวกเราพากันร้องเรียนไปที่หน่วยงานต่างๆครับที่ภาครัฐ เราพยายามที่จะร้องเรียนให้ภาครัฐช่วยเหลือให้คนที่เขาทำความผิดได้ออกมารับผิดชอบครับ สุดท้ายเราไปทุกหน่วยงานครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆในจังหวัดไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรม
อืมครับฟังอยู่ครับ ฟังอยู่ครับเชิญ
จังหวัดมหาสารคามและจังหวัดประจวบ
ครับ
แล้วก็กรุงเทพมหานครโดยร้องทุกข์ไปที่กรรมาธิการยื่นไปที่หน่วยงานต่างๆที่กรุงเทพครับ
ผมมีคำถามนิดนึงครับแล้วพี่ได้ไปยื่นที่ทำเนียบรัฐบาลยังครับ
สำนักนะ ผมยื่นไปที่ สำนักนายกกับนายกรัฐมนตรีที่มาที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
หมายถึงว่ายื่นกับมือนายกเองเลย
วันนั้นเป็นเลขานายกเป็นคนรับ2 ครั้งครับยื่นอยู่1ที่จังหวัดร้อยเอ็ด2ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
แล้วได้มีเอกสารตอบรับหรือเลขลับเลยไหมครับ
มีครับมีครับ
เอกสารตอบรับเลขลับนี่อยู่ที่พี่ถูกต้องไหมฮะ
ครับผมครับ
เป็นเอกสารจากสำนักนายกรัฐมนตรีถูกต้องไหมครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะขอเอกสารตัวนี้ด้วย แล้วเจ้าหน้าที่ที่เขารับเรื่องรายละเอียดตรงนี้มันจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปล่อยปละละเลยครับพี่
ครับ
อันนี้ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพราะพี่ผ่านมา3 ปีแล้วแล้วไอ้ตอนพี่ร้องตำรวจเป็นไงบ้างครับพี่ที่กรุงเทพมีไปกองปราบไหมครับพี่
ยังไม่ได้ไปกองปราบครับ
และแสดงว่าคนที่อยู่เบื้องหลังต้องใหญ่มากนะถึงเรื่องมันถึงเงียบมา3 ปีได้เนี่ยหรือมันยังไม่โดนจุดโดนตัว
มัน ช่วงที่ผม ที่ผ่านมาผมก็ไปร้องขอคือมันมีขั้นตอนตอนที่ตำรวจอยู่ที่โรงพักวาปีปทุมครับ เขายื่นสั่งฟ้องที่ อัยการมหาสารคามแต่ท้ายที่สุดอัยการภาค 4จังหวัดขอนแก่นสั่งไม่ฟ้องให้ประชาชนครับ
อัยการสั่งไม่ฟ้องคราวนี้อัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยตอนนั้นผู้เสียหายเท่าไหร่ครับกี่ท่าน
หลังจากที่ ผู้เสียหายตอนนั้นราวๆที่แจ้งความราวๆประมาณ600 คนครับ
600 คนแต่อัยการสั่งไม่ฟ้อง เขาให้เหตุผลที่สั่งไม่ฟ้องคืออะไรครับ
ครับเฉพาะ เขาบอกว่าสำนวนอ่อนครับ
แล้วเราได้โต้แย้งคำสั่งสั่งไม่ฟ้องไหมครับ
ผมไม่ได้โต้แย้งครับผม
โอเคผมอธิบายพี่ก่อนนะถ้าอัยการสั่งไม่ฟ้องตามกรอบของกฎหมาย เรามีสิทธิ์โต้แย้งในการสั่งไม่ฟ้องและเรื่องก็จะเด้งไปให้กับอัยการสูงสุด คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาเอกสารอัยการสั่งไม่ฟ้องนี้ให้ผมดูหน่อย นะครับผมจะดูกรอบระยะเวลาก่อนแต่ว่ามันมีกรอบระยะเวลาอยู่ในการโต้แย้งแต่ถ้าไม่ได้จริงๆ ต้องทำกันใหม่หมดเลย
มันมีแบบนี้มันไม่ได้มีเอกสารไม่มีเอกสารครับเพราะว่าวันนั้นประชาชนเข้าไปสอบถามอัยการที่อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับนี้ผมได้ถามว่าถ้าสมมติว่าผมจะโต้แย้งหรือทำอะไรต่างๆมันมีอัยการคนหนึ่งก็พูดว่าเรื่องมันสิ้นสุดแล้วเพราะว่าอัยการภาค 4เขาได้ตัดสินแบบนั้นแล้วผมเลยถามต่อว่าถ้าแบบนี้พวกผมก็ไม่รับความยุติธรรมผมเลยถามว่าอัยการคิดดีแล้วใช่ไหมครับอย่างนั้นพวกผมเดือดร้อนจริงพวกผมจะขอความอนุเคราะห์จากอัยการเนี่ยส่งพวกผมไปให้ถึงกับ DSI ได้ไหมในขณะตอนนั้นนะครับ
คืออย่างนี้
แล้วพวกผมก็
อธิบายพี่ก่อนตามระเบียบเนี่ยเมื่อเรา ส่งหนังสือจากโรงพักไปถึงสำนักงานอัยการสำนักงานอัยการเนี่ยจะต้องตอบหนังสือกับเราเป็นลายลักษณ์อักษรมาอยู่แล้ว ถ้าเขาสั่งไม่ฟ้องเขาจะต้องตอบมาแล้วด้วยเหตุผล หลังจากนั้นเนี่ย เราจะต้องเอาหนังสือตัวที่เขาสั่งไม่ฟ้องเนี่ย นะครับยื่นคัดค้านและไปอุทธรณ์เขาก็จะตีเรื่องกลับก็คือคัดค้านการสั่งไม่ฟ้อง เขาจะตีเรื่องกลับมาเสร็จปุ๊บจะส่งไปให้กับอสสอัยการสูงสุดเป็นผู้พิจารณาอีกทีหนึ่งซึ่งอธิบดีก็ไม่มีสิทธิ์ยุ่งจะต้องส่งไปให้ข้างบนสุดคราวนี้ปัญหาการเดินของพวกคุณเนี่ยผมเชื่อเลยว่ายังไม่มีการมีกรอบมีเขาเรียกว่ามีขั้นมีตอนการเดินกฎหมาย ส่วนต่อมาที่พี่บอกว่าเฮ้ยไปให้กับเลขานายกต้องรู้ชื่อ ยังไงแล้วมีเลขลับยังไงหลังจากนั้นเนี่ยเราตามเรื่องได้สมมุติว่าวันนี้เดี๋ยวผมได้เอกสารจากพี่แล้วเนี่ยรายละเอียด เดี๋ยวผมเอาเช็คก่อนแล้วเดี๋ยวผมดูว่าเฮ้ยมันไปตรงไหนแล้วแต่ถ้าเกิดว่าโอเคเรื่องยังติดตรงไหนอยู่อย่างเงี้ยเราจะตามง่ายขึ้นแต่ถ้าพี่บอกว่าไปให้สำนักงานเลขาแล้วเลขานายกแล้วแล้วเขาก็เงียบ ผมก็ยังไม่รู้ว่าในใบที่พี่ยื่นเนี่ยมันมีเลขลับด้วยหรือเปล่าจากเลขามันจะเขียนเลยว่าสำนักนายกรัฐมนตรี รับเรื่องเลขนี้เลขนี้เลขนี้ อันเนี้ยเราก็เอาเอกสารตัวนี้ไปยื่นกับสำนักงานอัยการสูงสุดได้ด้วย ไปแนบกันเลยคู่กัน
ครับ
นะพี่นะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไม่ปล่อยปละละเลยนะครับเราสองคนผมนะฮะชนทัตลุยครับกับพี่เคนโดนะครับ พี่เคนโดเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นคนทำงานแบบลุยตามสั่งจริงๆสมชื่อเขาอะเคนโดช่วยด้วยอะ แต่ว่าเรื่องด้วยแกงานเยอะแล้วรู้ว่าพี่3 ปีต้องทุกข์ทนอะไรมา ฉะนั้นเนี่ยวันนี้คนน่าจะเป็นพันแล้วแหละ
โอ้ถ้าเรา
นะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ ฉะนั้นจากวันนั้นถึงวันนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเรารวบรวมคนกันนะพี่นะ ก็ขอให้พี่เป็นอีกแรงนิดนึง อาจจะรวบรวมผู้คน มาที่กรุงเทพนะครับเดี๋ยวผม
โอ้ดี
อาจจะเหมารถบัสให้เลยก็ได้นะแล้วก็มารวมยืนรวมตัวกันถือป้ายเลย นะครับ
ครับ
ที่กองปราบ ให้รับเป็นคดีนะครับพร้อมกันทีเดียว อย่างน้อยเนี่ยมันจะได้นี่แต่คนไหนที่ไม่ได้มาให้เซ็นมอบอำนาจมาให้หมดเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวต้องจัดทีมลงไปแล้วแหละเรื่องนี้ต้องช่วยเต็มที่ครับพี่ครับ
คนเสียหายเนี่ยประมาณราวๆ40,000 คนนะครับคุณชณทัศน์ครับ
โอ้โห
ความ มูลค่าความเสียหายเนี่ย
เงิน 40,000
ไอเฉพาะค่าจัดการศพที่เขาค้างจ่ายที่คณะกรรมการค้างจ่ายกับประชาชนเนี่ยราวๆ
ผม
4,800 รายมูลค่าความเสียหายราวๆ 1,400 ล้าน
โอ้โห
แล้ว
โอ้ไม่เคยเห็นข่าวเรื่องนี้เลยนะเงียบมาก
คน
ใช่
แล้ว
อ๋อ
ที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่เขายังไม่ได้รับเงินคืนจากที่เขาส่งไปราวๆ
อืม
40,000 กว่าคนนะครับ
เอาอย่างนี้ เราจะรวมตัวแทนแต่ละกลุ่ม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 ได้ไหมเช่นแยกสมมติมันผ่านมา3 ปี1 ปีมี 12 เดือนเดือนนี้ให้กลุ่มนี้เดือนนี้ให้กลุ่มนี้เดือนนี้ให้กลุ่มนี้มันจะช่วยกันทำงานง่ายขึ้นเร็วขึ้นพี่นึกออกใช่ไหม
ครับ
ถ้าเรื่องมาอยู่ที่พี่ดาวคนเดียวพี่ดาวตายแน่นอน เพราะมันต้องมีทีมทำเอกสาร
ตอนนี้ ประชาชนเขาก็แจกกระจายออกไปคนบางคนเขา มันมีอยู่ทั่วหลายจังหวัดเลยครับ
เข้าใจคราวนี้ต้องทำเป็นกลุ่มไง ก็คือ กลุ่มเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้นี่ไปเลยและรับผิดชอบคนในช่วงที่เกิดช่วงเดือนนี้คนตายช่วงเดือนนี้ต้องหาคนทำอย่างนี้ก่อน เพราะว่าอะไรถ้าพี่รับยอดคนเดียวโหพี่ต้องมานั่งคีย์ทำระบบพี่ต้องมีทีมเป็นออฟฟิศเลยนะ คน40,000คนในการบริหารจัดการเนี่ย แล้ว ข้อมูลประวัติต่างๆรายละเอียดต่างๆสัญญาต่างๆเราต้องมานั่งไล่ดูหมด ฉะนั้นวันนี้เราต้องทำเป็นแนวอย่างนี้นะฮะเราปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวพี่ดาว เอกสารตอนนี้อยู่ที่พี่ดาวเยอะพอสมควรไหมครับ
ก็ พอสมควรเลยครับผม
โอเคเดี๋ยวผมอาจจะมีน้องๆทีมงานทีมกฎหมายเข้ามาช่วยอีกหลายคนครับ เดี๋ยวจะดึงเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวต้องมานั่งดูกันผมมีออฟฟิศอยู่ฮะเดี๋ยวพี่คันโดก็จะไปนั่งออฟฟิศนั้นด้วยที่นั่นก็จะมีอุปกรณ์ครบครันนะครับ
ครับ
ในการทำงาน
ครับ โอ้ประชาชนเดือดร้อน เรา3 ปีเนี่ยครับคุณชนครับคุณเคนโดครับประชาชนร้องไห้ทุกคืนนะครับ
อืม ศพหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับกี่บาท
เขาสัญญาที่แรกเขาประกาศเขารวมตัวกันเขาส่วนใหญ่ที่เขา จะเป็น ข้าราชการครูส่วนใหญ่ครูทหารตำรวจ้
โอ
เขารวมตัวกันเพื่อตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาแล้วก็เขามีกติกาบอกว่า
อ่า
ก่อนคุ้มครอง2 ปีเราต้องส่งเงินเดือนละ400 บาท
ครับ
หลังจากคุ้มครองครบ2 ปีเสียชีวิตแล้วถึงได้
อืม
นี่ถ้าใครเสียชีวิตในระหว่างที่1 ปีถึง2 ปีที่ยังไม่คุ้มครองก็ไม่ได้แต่หลังจากนั้น หลังจาก2 ปีไปก็จะได้เป็นการคุ้มครองที่จะเสียชีวิตแล้วจะได้แต่หลังจากที่เขาว่าจะได้แล้ว ทุกคนครบสัญญาแล้ว เสียชีวิตแล้วไม่ได้
มูลค่าเท่าไหร่ครับต่อหนึ่งศพที่คุยกัน
แค่ เขามีองค์กรของเขาคือหนึ่งเขามี2 กองเขามีชื่อ
ครับ
ฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมกับกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุม กองละ 200,000 บาท เราต้องจ่ายเบี้ยเดือนละ400 บาท
อืม
อันนี้ต่อหนึ่งกอง ถ้าใครทำสองกองก็เสีย800 บาท ถ้าคนที่ครบสัญญาที่เขากำหนดว่าเขาจะจ่ายให้ประชาชน กองละ200,000 บาท จ่ายค่าจัดการ
คืออย่างนี้นะพี่นะ ถ้า40,000 คน200,000ตามที่พูดเนี่ย
ครับ
80,000แล้วนะ8,000 ล้านนะ
ครับ
โอ้โห มหาศาลนะ พี่
ครับมา
ประธานกองที่เขาดำเนินการเนี่ยพี่พูดชื่อเขาได้ไหม
on air ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาเรื่องให้พี่เขาอีกอย่างนี้ ผมขอข้อมูลทั้งหมดเลยนะคนที่ดำเนินงานคนบริหารจัดการ
ครับ
อย่าเพิ่งไปพูดชื่อเขาขอข้อมูลก่อน
ครับ
แต่ว่าในเอกสารมันมีชื่อเขาใช่ไหม
มีครับมีครับ
โอเคอย่างนี้ชัดเจน เอกสารมีชื่อเขา
อืม
แล้วเขาให้ผลอะไรอะพี่ที่เขาไม่จ่าย
ตอนที่ผมเข้าไปสอบถามที่แรกๆตอนที่ผมเข้าไปสอบถามก็บอกว่าถ้าอยากได้ให้ประชาชนไปฟ้องเอา สู้เอากระบวนการเขาบอกแบบนี้
แล้วถ้าเขาทำไมเราสมมติเราครบตามสัญญาทุกอย่างแล้วเสียชีวิต
ครับ
ก็ไม่จ่ายงั้นเหรอ
ก็คือเขาสัญญาจะจ่ายที่แรกเขาสัญญาว่าตายปุ๊บจ่ายปั๊บต่อไปต่อมาเขาก็เปลี่ยนข้อสัญญาทุกปีเพราะเขามีการประชุมสมาชิก
อืม ครับ
ถึงมาปีประมาณปี662เขาเริ่มค้างจ่ายสมาชิกมาเรื่อยๆ ค้างสะสมมาตั้งแต่ปี 62เพราะว่า
อื ม
เป็น3 งวด3 ครั้ง
อืม
ภายใน9คือรอบแรกเขาจะจ่ายภายใน7 วันจ่ายมา
อืม
ละ 25,000แล้วหลังจาก
อืม
นั้น3 เดือนเขาจะจ่ายมาอีก 100,000 อีก 100,000 บาทแล้วหลังจาก3 เดือนภายอีก แค่อีก7 วันเขาก็จะจ่ายให้ครบแต่สุดท้ายเขาไม่จ่ายเขาจ่ายแต่รอบแรกรอบเดียวบางศพก็ไม่ได้รอบแรก แต่ส่วนใหญ่จะได้รอบแรกแล้วซื้อ 25,000 กองละ 25,000 ค้างจ่ายอยู่ประมาณกองละประมาณ 175,000 บาทใช่ไหมครับ
อืม
คือถามพี่ดาวนิดนึงเรื่องอิทธิพลในท้องที่เนาะ คือคนเหล่านี้ เขาก็ยังใช้ชีวิตอย่างสุขสบายทั้งที่เขาก็กระทำความผิดต่อพี่น้องประชาชนคือผมพูดถูกใช่ไหมว่าทุกคนยังใช้ชีวิตตามปกติ
ใช้ชีวิตสวยหรูอยู่สบายขี่รถอะไรไปกินข้าววิ่งออกกำลังกายได้สบายครับ
อืม
เนี่ยคือสิ่งที่ประชาชนเขารู้สึกแบบท้อใจอ่ะคุณชนทัศน์คือ
ครับครับครับ
เห็นคนกระทำความผิดกินหรูอยู่สบายตัวเองอ่ะทุกข์ใจเพราะว่าจ่ายไปแล้วก็ไม่ได้ตามที่ตกลงกันเอาไว้ส่วนคนที่กระทำก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ด้วยนะไม่ได้ไปไหนอย่างสุขสบาย
อืมอืม ครับ
ครับคุณเคนโดครับตัวประธานของเขาเองตอนนี้ได้มากลายมาเป็นประธานไอ้ของ เขายังทำงานอยู่นะครับ ในองค์กรที่เขาจัดเป็นสถานที่อะไรเขาเรียกอ่ะเขาก็ยังเปิดทำงานอยู่ เป็นงานอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ของเขาอยู่นะครับ
ก็คือยังมี ตำแหน่งแห่งหน
แม่นครับ
อยู่ บ่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
บ่ได้สะทกสะท้านใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
คือผมฟังแล้วเนี่ยก็คือตอนนี้ปัญหาสหกรณ์ปัญหาอะไรเริ่มเยอะขึ้นเรื่องของการประชุมการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ คราวนี้จะต้องมาดูกันว่า เขาจะอ้างไปออกมุมไหนเดี๋ยวผมขอรายละเอียดสำนวนคดีรายละเอียดต่างๆก่อน ต้องมานั่งอ่าน แต่ว่า
ตรง
เคสมันจะซ้ำๆกันใกล้เคียงกันอยู่ประมาณนี้เลยก็คือจ่ายแค่20,000 20,000ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่
25,000เขาจะมีสถานที่ประกอบการเดียวกันแต่มี 3องค์
คือเขาจะโยกไปกลายเป็นแพ่งทุกอย่างก็จะเป็นแพ่ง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 ก็มาชดใช้ประชาชน คือเขาจะออกลูกนี่คือว่าจ่ายแล้วนะแต่วันนี้การระบบเขาอาจจะว่าอะไรก็ตามแต่ว่าเงินในการหมุนเวียนเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่ามันเนี่ยก็คือคูณบวกลบคูณหารแล้ว888,000 ล้านเนี่ยไอ้800 ล้านเนี่ยไอ้8,000 ล้านเนี่ย มันมหาศาลมากเลยนะ กับเงินที่ส่วนเดียวพี่ดาวนิดนึงตัวพี่ดาวเองมีกี่ตัวพี่เอลนี่เป็นเคสญาติพี่ดาวเองหรือว่าเป็นใครเลยฮะ
ครับ เป็นตาครับเป็น เขาเรียกภาษาอีสานเรียกว่าพ่อใหญ่เขาเป็น
โอเคพ่อใหญ่เอางี้พี่ดาวนี่คือประสบมา3 ปีคือพ่อใหญ่ตัวเอง
เนี่ยครับ
หลังจากนั้นก็เลยเริ่มมาเป็นผู้ รวบรวมเองถูกไหม
ครับผมของผมอ่ะมันมีเคสคือตาเสียชีวิตตั้งแต่ปี65
อ่า
ผมก็เข้าสอบถามติดต่อสอบถามแล้วไปต่างๆอ่ะแต่วันนี้เขาก็
อืม
ไอ้นี่เขาก็ผัดผ่อนไปเรื่อยอะไรไปเรื่อยก็เลยมีกลุ่มเข้ามา
ครับ
เออ
ก็คือปี65 66 67 68อะนะ65 66 67 68
ครับ ครับ
ก็4 ปีแล้วนะ
ครับ
4 ปี คืองี้ที่ผมถามคำนี้ไม่ใช่หรอกผมกลัวพี่ดาวจะเป็นข้อขัดแย้งบริษัทหรือเปล่าคือไม่รู้จักบริษัทนี้เลย ไม่รู้กองทุนนี้เลยถูกต้องไหม เป็นแค่ผู้ได้รับความเสียหายโดยตรงถูกต้องไหม
ก็ ครับครับ
อย่างนี้ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะว่าผู้ที่ร้องเรียนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ กองทุนอะไรนี้เลยนะครับ
ไม่
กองทุนฌาปนกิจเลย
ต่อครับ
เป็นเพียงแค่หลานชายนะครับของพ่อใหญ่
ครับ ครับ
ที่อยากจะเอาความยุติธรรมคืน
เป็น ทุก ครับทุกคนเป็นสมาชิกที่เสียเงินไปให้กับเขาทุกคนเลยครับเพราะว่าเขาจะมีโครงสร้างของเขาเนี่ยเขาจะมีคน
อืม
ไอ้เขาเรียกเหมือนในหน้าครับมาหาคนบ้านเขาเรียกอะไร
อืม
ตัวแทน
ครับ
เขามีตัวแทนเขาตั้งกลุ่มมีตัวแทนเป็นหลายร้อยคนนะครับ
ครับ
หาคนแต่ละหมู่บ้าน เหมือนการระดมเข้าไป เข้าไปเป็นลูกขายแม่ขายอะไรของเขานี่แหละครับคนก็
ครับครับ
เชื่อหลงเชื่อหมู่บ้านนี้ก็มีตัวแทนมาหนึ่งคนหมู่บ้านนี้ก็มีตัวแทนมาหนึ่งคนมันก็เลยเยอะเลยครับมันมีตัวแทนด้วยครับที่เข้าไปหาคน
อ๋อ
คือมันมีค่าในหน้าด้วยใช่ไหมพี่ดาว
ครับผมครับ
ก็เพราะอย่างนี้ไงเงินในบริหารจัดการถึงไม่ได้เพราะมันอาจจะไปจ่ายค่าในหน้าหมุนเวียนนู่นเนี่ยก็คือเหมือนแชร์แหละ
ก็ถึงบอกว่าแชร์ผู้เสียชีวิตไง
มัน เป็นปริมิตนะพอปุ๊บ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 ตุ้มระเบิด
พีระมิดอ่ะ
โอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมต้องประสานกับผู้ใหญ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนแล้วเดี๋ยวเบื้องต้นเราดูเอกสารเสร็จแล้วก็มาเคาะกันเลยเรื่องนี้ปล่อยไม่ได้เอาคนที่ตายไปแล้วเนอะที่ถูกดวงจิตดวงวิญญาณนะที่ท่านตายไปแล้ว ก็รวบรวมพลังมาให้ผมหน่อยให้ผมชนะเรื่องนี้ด้วยช่วยกันผลักดันถ้าวิญญาณมีจริงนะผีจ๋า ไม่ขออะไรมากช่วยผมหน่อย
เสริมพลังหน่อย
เสริมพลังหน่อยโดนจิตโดนใจให้ผู้ใหญ่ นะให้ดำเนินการหน่อยตอนนี้กระเป๋าตังค์ผมสองคนนี่แห้งแล้ว ช่วยคนจนแห้งแล้ว พี่เคนโดนี่เหลือเงินกินข้าววันวันหนึ่งผัดกะเพรา30โอ้จิ้งจกทักเว้ย
จิ้งจกทัก
เออ
กะจะไปกินเจ๊ไฝซะหน่อยไม่มีตังค์เลย
เออ
พี่ดาวครับให้กำลังใจเพราะว่าผมว่าตอนนี้เนี่ย
เข้าใจแล้วเข้าใจโอ้โห
เรามาน่าจะถูกทางละกับสิ่งที่ผมชวนคุณชนทัศน์มาเนี่ยเพื่อมาช่วยเหลือประชาชนเพราะว่าคนเดียวก็อาจจะไม่ไหวอะเนาะผมบอกตามตรงนะฮะเพราะว่าบางทีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆนานาเนี่ยนี่มันเป็นเคสใหญ่จริงๆวันนี้รวมมือกัน2คนละก็อยากจะให้พี่ดาวส่งต่อกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะที่รอความหวังแล้วก็รอความยุติธรรมนะฮะผมว่ามันจะมาหาเราในเร็ววันนี้นะครับ
มาหา ก็บอกขอพ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องเป็นกำแพงแก้วให้พวกเราพี่ดาว
คุณเนโดครับให้พี่พูดนิดนึงได้ไหม
ต้อง
ได้ครับ
เชิญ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 
การค้างจ่ายค่าจัดการศพเนี่ย ศพคนที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะ 4,000 กว่าศพคุณเฮนโดครับที่เขาค้างจ่าย
4,000 โอ้โหค้างจ่ายอีก 4,000 พี่ดาวอย่างนี้พี่ดาวอย่างนี้ตอนนี้พี่ดาวจะต้องเป็นแม่เหล็กตรงกลาง ต้อง
ครับ
ดึงดูดทุกคนที่ตายไปแล้วไม่ใช่วิญญาณนะถึงญาติพี่น้องเขาพูดผิดดึงดูดญาติพี่น้องเขาทุกคนมารวมกันก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องทำงานกันพร้อมกันเพราะอะไรมันต้องเป็นกำแพงแก้วให้พวกผม ไม่งั้นเดี๋ยวพวกผมไปซัดเนี่ย เดี๋ยวเราไม่รู้4รู้8โดนซัดกลับนะคราวนี้สำคัญที่สุดต้องมารวมกันต้องมีน้ำหนัก
ต้องมีน้ำหนัก
แล้วเดี๋ยวผมจะไปคุยผู้ใหญ่ให้นะครับเรื่องนี้สำคัญหนึ่งเลยมันคือความยุติธรรมต้องเกิดขึ้น แล้วสำนักงานอัยการท่านเห็นยังไงเดี๋ยวผมต้องเข้าไปคุยนะก็คือสำนักงานอัยการจังหวัดนะครับผมมีเบอร์ กับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอยู่ก็คือกรมคุ้มครองสิทธิ์ จะอยากจะยกหูหาเลยดีกว่าไหมตอนนี้เวลานี้
<laughs>
เอาเลยไหม
เอาเลยไหมยกหูได้ไหม
เอาเลยไหมพี่ดาวเอาไหมผมก็เปิดผมยกเลย ยังไม่เตรียมกับท่านเลยนะ หรือว่าเดี๋ยวเอาไว้หลังไมค์ก่อนดีกว่า
เอาไว้หลังไมค์ไว้หลังไมค์
ถ้าเปิดหน้าไมค์เดี๋ยวท่านตุ๊กตุ๊กตักขึ้นมาเราจะได้นี่
เดี๋ยวท่านตกใจ
แต่ผมเข้าใจเหตุผลนี้แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องให้ท่านมาเข้ารายการด้วยคืองี้ตอนนี้ท่านเป็นอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ์
ครับ
สำนักงานอัยการกรมคุ้มครองสิทธิ์สำนักงานอัยการเนี่ยมีหน้าที่บทบาทอะไรบ้างโหหลายอย่างมากพี่ถึงลูกถึงคนถึงประชาชนคืองานมวลชนเลย
ฮะ
และปัญหาอะไรก็ตามในเรื่องของประกันเรื่องของการจ่ายเงินต่างๆเนี่ย สำนักงานกรมคุ้มครองสิทธิ์สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยจะเป็นคนดูแลให้
ครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องเชิญท่านมาเดี๋ยวเราต้องเข้าไปหาท่านที่ทำงานอ่ะ
ฮะ ยังไงเดี๋ยวเราจะต้องประสานกันเรื่อยๆนะครับพี่ดาวครับ
ครับ
โอเค
ฮะ ยังไงวันนี้ฝากส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องคนอีสานบ้านเฮาคนวาปีปทุมเด้อว่ายังมีความหวังอยู่เด้อพี่ดาว ฝากเนี่ยเด้อ
ผมดีใจอยู่ครับผมว่ามันยังเหลือคนที่ เหลือคนดีในสังคมอยู่ผม ถ้าผม
<laughs>
ว่าแน่ได้ไหมครับคุณเนโดครับ
ว้าวได้
ในจังหวัดมา
ฝากกดแชร์กดส่งต่อวันนี้ทั้งหมดนะข้อความวันนี้แล้วก็ วิดีโอที่พี่ตุนโนจะตัดใน
ครับ
YouTube วันนี้ทั้งหมดเลยนะส่งไปให้หมดนะ ให้ถึงทุกครอบครัวทุกดวงจิตดวงวิญญาณเขาเลย เอาผีสางเทวดา ช่วยดลบันดาลให้สำเร็จหน่อยเถอะมาดลจิตดลใจหน่อยหาตังค์ให้เราด้วย
ครับ อ้าว พี่ดาวมีอย่างสีเว้าส่งไทยบ่ครับเซิร์นครับ
ผมว่าในสังคมไทยอ่ะถึงจะมีคนดีน้อยแต่ยังมีคุณชณทัตกับคุณเคนโดอยู่ครับ
โอ้โห
ในมหาสารคามนี่โอ้โหผมว่าประชาชนนี่โคตรโคตรโคตรเลย3 ปีหาไม่เจอเลยครับพี่หาไม่เจอแล้วคุณเคนโดครับคุณชณทัตครับ
โอเค
ไปตรงไหนก็
ครับ
ลุย
ประชาชนไปทุกที่อ่ะ
ลุย
ลุยครับ
ไปได้
ลุยลุย
เดี๋ยวมีโอกาสสิลงพื้นที่ไปหาไปกอดแม่ใหญ่พ่อใหญ่นะเด้อผมสิอยากสิไปกอดกันอยู่
เขาคงที่อยากกอดคุณเคนโดอยู่ครับเขาก็รอความหวังคือในมหาสารคามนี่ผมว่าลิบหลี่เลย
โอ้มันลงไปมันสิมาฮ้องไห้ใส่กันตี
นี่เดี๋ยวกำลังจะแต่งเพลงนะชนทัศน์ลุยครับเคนโดช่วยด้วยชนทัศน์ลุยครับเคนโดช่วยด้วยชิงฉับชิงฉับชิงฉับ
เดี๋ยวใช้ AI ทำให้เลยค่ะ
ยังไงขอบคุณพี่ดาวนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะพี่เดี๋ยวคุยกันเรื่อยๆนะครับ
ครับครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เรื่องนี้อยู่ๆก็อะไรก็รู้โดนหัวผมก็เลยต้องบอกกรมคุ้มครองสิทธิ์สำคัญที่สุดเพราะว่าฟังแล้วเขาก็ยังไม่เคยไปกรมคุ้มครองสิทธิ์
คือคุณชนทัศน์ดูสิว่าคุณคำนวณเมื่อกี้เนี้ยความเสียหายประมาณ 8,000 ล้าน
8,000 ล้าน
ที่มันหมุนเวียนอยู่ในไอ้กองทุนบ้าๆบอๆเนี่ยนะฮะกับฌาปนกิจเนี่ย แล้วทำไมเรื่องมันเงียบ
เฉพาะที่ มันต้องมีอะไรบางอย่าง
คุณคิดไหมว่าอิทธิพลผมบอกเลยว่าคุณทำชนทัศน์ลุยครับเนี่ยเคนโดช่วยด้วยเนี่ยคุณกับผมอะต้องไปชนกับอิทธิพลท้องถิ่น อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องยอมรับนะฮะว่าเราสองคนเนี่ยต้องไปชนกับบางสิ่งบางอย่างแต่ผมเชื่อว่าความถูกต้องเนี่ยมันชนได้กับทุกสิ่ง ไม่งั้นเนี่ยจะปล่อยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่คนบ้านเฮาคนอีสานบ้านเฮาขี่ตั๋ว โดยเขามาบอกว่าแม่ใหญ่ลงเงินเด้อมาส่งจังสั้นจังซี่เดี๋ยวตายไปสิได้เงินจังสั้นจังซี่เอาแม่ใหญ่เอาเงินมาลงสุดท้ายตายไปว่าได้อีหยังหาสิแตกสักอย่างก็บ่ได้ อันนี้บอกเป็นภาษาอีสานสื่อสารไปกับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่แม่นว่าปีปทุมอย่างเดียวเด้คุณชนทัศน์ แทบจะทุกพื้นที่ในอีสาน
อืม
หนองคายก็มี
อืม
อีกหลายจังหวัดก็มี
อย่างอยุธยาผมเนี่ยมีไม่กี่เคสแต่ว่าก็ไม่เคยมีประเด็นอย่างนี้หนักขนาดนี้นะแต่มีน้อยมากเขาบอกว่าจ่ายน้อยบางไม่ตรงนี่อะไรก็ว่าไป แต่นี่หนักมากเดี๋ยวต้องแบบโอ้โหพี่น่ากลัว
ใช่
อันนี้เรารวม
น่ากลัวมาก
เก็บหลักฐานของผู้เสียหายไว้ในกลุ่ม LINE Official แล้ว
LINE Official มีแล้วตอนนี้มีกี่คนในกลุ่มไลน์ตอนนี้นะฮะ ถึงพันยัง
แต่ละกลุ่มอะค่ะ
อ๋อ
รวมแล้วประมาณเท่าไหร่ครับพี่หนิงตอนนี้
น่าจะเกิน
เกินพัน
600-700
600-700
กลุ่มอื่นที่เขาแบบคิดว่าเราทิ้งเขาก็
ก็เดี๋ยวจากจบรายการเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์ผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะยกหูหาท่านทิบดีเลย เดี๋ยวขอคุยกับท่านเลยเพราะว่าผมไปออกรายการกับท่านมาพอดีเมื่อไม่กี่วันมานี้ แล้วท่านก็พูดจังหวะเหมือนโดนจิตโดนใจอ่ะเอ้ยตึกตึกเหมือนไม่มีใครเป่าหูผมเมื่อกี้
ครับ
คุยทิบดีคุ้มครองสิทธิ์ทิบดีคุ้มครองสิทธิ์
เนี่ยมี คนท่านหนึ่งนะฮะที่เป็นทีมงานของผมที่ลพบุรีนะฮะเขาทำเรื่องฌาปนกิจด้วยแล้วก็ออกหมายนะฮะออกหมายจับได้ด้วยนะครับก็ส่งข้อมูลมาบอกว่าเนี่ยก็มีไลน์บอกเนี่ยมีคนแจ้งตลอดเวลานะครับคุณชนทัศน์ว่าคือเสียชีวิตแล้วไม่ได้เงินจะไปเบิกส่วนไหนยังไงนะครับ เรื่องกฎหมายระเบียบเนี่ยเรามาคุยเขาก็มีแนวทางที่จะมาทำงานร่วมกับเรานะฮะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องพรบฌาปนกิจนะฮะ เดี๋ยวในครั้งหน้าน้องเขาจะ มาร่วมคุยกับการแก้ปัญหาร่วมกันเพราะว่าคนนี้เนี่ยก็ทำในพื้นที่ลพบุรีสำเร็จ
ครับ
ก็คือสามารถที่จะเอาไอ้พวกข้าราชการที่มันโกงกินเนี่ย มามอบตัว เข้าสู่กระบวนการได้
ฝีมือ
เนี่ยเดี๋ยวเราเอาต้นแบบเอาโมเดลต้นแบบมาทำงานร่วมกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
โอ้เรื่องนี้แต่เรื่องหนักๆวันนี้
วันนี้มีเรื่องคนตายนี่ก็ปวดหัวมาก
ล่าสุดคือขับรถมาไอ้เพื่อนแม่งส่งอะไรไม่รู้คลิป พี่หัวแบะรถเหยียบโอ้แล้วผมก็มาขึ้นพอดีผมเจออะไรก็ไม่รู้อุบัติเหตุ
คือวันนี้เราอ่ะ เราเหมือนเรากำลังรายการวันนี้นะถ้าเป็นรายการแบบแนวแบบความเชื่อนะ
พี่ป๋องกันเนี่ย
มันเป็นแนวรายการปลดวิญญาณนะวันนี้เราปลดวิญญาณอะไรบ้างวันนี้ชนทัศน์เราปลดวิญญาณอะไรบ้างหนึ่งเราปลดวิญญาณพระบาทน้ำพุ แสนศพเรากำลังปลดวิญญาณตรงนั้นอยู่นะฮะแล้วก็ รูปปั้นที่เอากระดูกเขามาจองจำอ่ะเราถ้าเราทำเรื่องนี้มันจะมีพิธีที่แบบไป ทำให้พวกเขาอ่ะวิญญาณต่างๆนี่ ก็สามารถที่จะไปในที่ที่เขาต้องการได้ไม่ได้โดนจองจำอย่างนั้นเนาะ นะฮะ ใช่แล้วก็เรื่องของ อีกอันนึงก็เรื่องคนตายที่ บัตรของหลวงพ่อไปตรงกับคนตายที่เป็นข้าราชการ เราก็ต้องให้ความยุติธรรมคนตาย วันนี้เราพูดถึงคนตายนี่อีก เรื่องที่3เรื่องล่าสุดที่คุยกันเนี่ย
ครับ
ฌาปนกิจคนตายกี่คนเมื่อกี้
6เป็นหมื่น
4,000 ศพที่ยังไม่ได้เงิน แล้วคุณคิดว่า 4,000 ศพเขาอะ เขานอนตายตาหลับไหม
อืม
เขาต้องเป็นห่วงลูกหลานเขาเพราะอะไร
40,000 40,000พี่
40,000ใช่ไหม
40,000คูณ200,000
40,000คนแต่ที่เมื่อกี้บอก 4,000 ศพอ่ะ คือคนที่เขาอ่ะ มาเชื่อในฌาปนกิจเพราะอะไรรู้ไหมคุณชนทัศน์ เขาไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
ถูกคำนี้
เขาไม่อยากเป็นภาระลูกหลานแล้วเขาตายไปตั้ง 4,000 ศพ
ครับพี่
4,000 คนคือภาระลูกหลาน
โอ้โห
แล้วเขาจะนอนตายตาหลับไหม
นี่คำนี้แหละ